ฝนตกตกแบบนี้ที่บ้านเพื่อนๆทำอะไรกินกันคะ วันนี้เจี๊ยบก็เลยจะมาทำผัดวุ้นเส้นชะเอมกุ้งสดค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่พริกกระเทียมที่ตำค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ ปรุงด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำมันหอยเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน วุ้นเส้นเป็นวุ้นเส้นแช่น้ำนะคะ ใส่ไข่ ใส่ชะเอมเอาแต่ยอดนะคะ ผัดให้เข้ากัน หลังจากนั้นใส่กุ้งค่ะ ผัดให้เข้ากัน เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นชะเอมกุ้งสด ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของทางช่อง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกันด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ